เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ช่วงบ่ายของวันนี้แล้วนะครับก็เลยแวะ ทีมงานเวิร์นคาสักหน่อยนึงก่อนจะกลับ ก็ส่ง2คันมานะครับ 320D อยู่ด้านล่างนู้นตักใส่6ล้อ แล้วก็ส่งแมวอ้วน 323GC ตัก ใส่10ล้ออยู่ข้างบน แม่ มาเจอของแข็งครับ หินทั้งนั้นเลยบอนี้แม่ ไม่ เจอกันนานเลยนะครับในการงัดหิน วันนี้ต้อง โอ้โหใส่ฟันแหลมด้วยวันนี้ โหฟันนี่บิดเบี้ยวเลย เจอกับหินครับ จะเป็น3 ซี่ครับ โอ้โห แม่ หน้าลอยเลย อันนั้นที่เห็นครับเป็น ใส่แผ่นตะแกรงครับด้านใน กัน ลูกรังครับกันดิน เวลาขับนี่ก็เซฟอันตรายด้วยนะครับมีแผ่นกั้นรั้ว แม่ 1.3 คิวแม่ ใหญ่ๆเริ่มเลย ลมก็แรงจริงๆครับวันนี้ โอ้ ก็เข้าสึนามิ โอ้โห รถนี่มีโยกเยกเลย โอ้โห โคตรโหดเลยวันนี้ เอา เอาเจอหินเจอหินครับ อืม อืม โอ้ยโอ้ย วันนี้สนุกเลยวันนี้สนุกเลย แหม่ฟันแรงอีก น่าจะมาวันนี้นะฟันนี้ยังเยอะอยู่เลย โอ้โหแตกเลยครับ แรงเหลือๆจริงๆ อย่ามีดินด้านนิดนึงตรงนี้ โอ้โหควันเลยครับ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็คนขับก็จัดได้เลยนะครับแหม จังหวะนี้พอดีเลย โอ้เร็วมากครับจะเต็มแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ทำงานหนักจริงๆเลยนะครับ แกน่าจะใส่หมด เฮฟวี่เลยนะครับ หมดหนักสุดเลย โอ้โห แม่ดูบุ้งกีครับโอ้ ผุเลยนะครับแม่เล่นกับหิน นี่ก็แกน่าจะให้สิบล้อเข้ามาฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายถิ่นกันนะไปอยู่ฝั่งนู้น โอ้ นี่ก็มาอยู่มุมฝั่งตรงข้าม มุมนี้จะได้เยอะหน่อยเนื้อที่ ฝั่งนู้นก็ ติดเฮลครับถอยเยอะไม่ได้เดี๋ยวลืม โอ้โห ช็อตนี้ได้เลย อย่าลงมาฝั่งนี้พอดีเลยนะแหมฝุ่นก็เลยมาเลย โอ้โห โอ้โห แม่ต้องกดไลค์แล้วนะครับยกนิ้วให้เลย ต้องแชร์ด้วยนะครับแหมคลิปนี้สุดยอดสุดยอด โคตรโหดจริงๆเลย โอ้ เมื่อวานก็ได้ เห็นสมรรถภาพของซูมิโตโม่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่รุ่น F6 นะครับเป็นรุ่น standard ธรรมดานะครับ standard ธรรมดาก็โอเคอยู่เหมือนกัน เจอลูกรัง โอ้ แม่แต่ว่าแม่อ้วนคันนี้แม่โหดจัดเลยวันนี้ นานๆทีนะครับแม่เจอหิน โอ้ดูนะทรงฟันครับ แม่ซิกแซกไปมานะครับว้าวเลย โอ้โห เอาหินใหญ่มากเลย โอ้ นี่ เอา ไปเลยใหญ่ๆ ไปเทตรงนู้นเลยนะครับ โอ้ โอ้ เมื่อกี้ก็ขึ้น10 ล้อไปนะครับ พอไปเจอ หน้าสะพานที่ลงเมื่อกี้แม่รถของนายกครับเสีย ต้องลงไปช่วยกันเข็นครับให้พ้นทางไปก่อนรถปัญหามันสตาร์ทไม่ติดนะ ไฟหมดหรือว่ายังไงแบตเตอรี่หรือว่า อันนั้นก็เมื่อกี้ตอนมาก็ยังซ่อมอยู่อีกนะเมื่อกี้ช่างแกมาเอง ปนหนักอยู่เหมือนกันครับพอดีว่ารถมีดินครับอยู่ในดำ แต่ว่าแรงคนครับ10 กว่าคนนี้เข็นกันไปเลยนะครับช่วยกันคนละนิด คนละแรง เดี๋ยวไปชมคลิปได้นะครับก่อน หน้านี้นะครับ โอ้โห ก็จะขอจบด้วยคันนี้ไปเลย เดี๋ยวก็จบด้วยมุมฝั่งนี้เลยนะครับ โอ้ โอ้โห เจอของง่ายเลยครับตรงนั้น น่าจะได้แล้วครับรอบนี้ โอ้ยังไม่ได้นะครับ โอ้โหพอมาดู ยังอีกนิดนึง โอเคครับน่าจะได้แล้วตอนนี้ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มากันเยอะเลย